สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสงขลาและชาวใต้และทุกท่านที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะสำหรับพรรคก้าวไกลเรามีเป้าหมาย3ข้อด้วยกันว่าเราจะมาเพื่อการเปลี่ยนแปลงด้วยเป้าหมาย การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตค่ะ เราเชื่อเหลือเกินว่าชาวใต้เห็นตรงกับเราว่าอะไรอะไรจะดีขึ้นไม่ได้ถ้าการเมืองเรายังไม่ดีเราจะเริ่มจากการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ให้มีสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยแท้จริงกระจายอำนาจให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดให้คนใต้ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองว่าเขาอยากได้ใครมาพัฒนาหมดเวลาของผู้ว่าที่มารอเกษียณในภูมิภาคนี้เราต้องปฏิรูปกองทัพยกเลิกการเกณฑ์ทหาร เอาทหารออกจากการเมือง ให้อยู่ใต้รัฐบาลพลเรือน แต่รัฐต้องโปร่งใส ไร้กลโกง เอาระบบ AI มาจับตรวจ การโกงได้ และต้องปฏิรูปตำรวจให้ตำรวจเป็นตำรวจของประชาชนโดยแท้จริง ยาเสพติดจะหมดไปไม่ได้ถ้ายังมีส่วยตำรวจอยู่แบบทุกวันนี้ ต่อมาเมื่อการเมืองดีแล้วปากท้องต้องดีด้วยปัญหาของพี่น้องชายแดนใต้คือเอกสารสิทธิ์ที่ยังไม่ได้สักทีทั้งที่มีรัฐมนตรีชาวใต้ดูแลเรื่องของที่ดินมาเป็นระยะเวลานาน เราจะตั้งกองทุน 10,000 ล้าน เพื่อพิสูจน์ ที่ดินว่าเป็นของประชาชนให้เสร็จสิ้นภายใน 4 ปีแก้ไขปัญหาของพี่น้อง 140,000 ครัวเรือนและที่ดินที่มีปัญหา 1.4 ล้านไร่ของพี่น้องชาวใต้ เราจะปลดหนี้เกษตรกรผู้สูงวัยอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปต้องได้รับการปลดเปลื้องหนี้สินให้รัฐเช่าที่ดินสำหรับการปลูกไม้ยืนต้น เพิ่มการแปรรูปยางพาราทั้งที่เราผลิตมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกแต่เรายังไม่สามารถที่จะแปรรูปยางพาราให้เป็นอุตสาหกรรมไฮเทคขึ้นมาได้ ต้องแก้ปัญหาราคาปาล์มถ้าราคาน้อยกว่า 7 บาทต้องเพิ่มสัดส่วนไบโอดีเซลทันที ถ้าต่ำกว่า 4.50 บาทส่งเข้าไปเผาที่โรงไฟฟ้ากระบี่ทันที เราจะพัฒนาการท่องเที่ยวด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์และเศรษฐกิจสีเขียว เมืองกระบี่จะต้องเป็นพื้นที่นำร่อง ของการที่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ใช้พลังงานหมุนเวียน 100% ประมงพื้นบ้านประมงพาณิชย์ต้องได้รับการฟื้นฟูประมงพื้นบ้านต้องออกไปหากินได้นอก3 ไมล์ทะเลส่วนประมงพาณิชย์ต้องได้รับการลดโทษปรับให้เหลือเพียงแค่โทษห้ามออกทำมาหากิน สำหรับเรื่องสุดท้ายคือมีอนาคต ที่ผ่านมาเศรษฐกิจที่ไม่ดีปัญหาโควิดทำให้ เด็กใต้เยาวชนที่อยู่ภาคใต้ต้องหลุดออกจากนอกระบบการศึกษาแทบจะมากที่สุดในประเทศนี้เราจะมีระบบเพื่อไม่ให้เด็กต้องหลุดออกนอกระบบการศึกษาโดยใส่งบประมาณเพิ่ม 4,000 ล้านบาท ต้องปฏิวัติหลักสูตรการศึกษาให้เด็กที่เรียนได้มีอนาคต เปิดตลาดเสรีไฟฟ้าไม่ต้องผูกขาดอยู่ที่แค่กฟผ.และนายทุนพลังงานเพียงแค่หยิบมือเดียว ค่าไฟฟ้าลดลงทันที 70 สตางค์จากการปรับเปลี่ยนซีเควนลำดับของการใช้ก๊าซธรรมชาติสวนยางต้องมี FSC หรือว่ามาตรฐานป่าไม้เพื่อความยั่งยืนเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตและเพิ่มมูลค่าให้กับอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ยางพาราและเราจะปักธงอุตสาหกรรมใหม่ในภาคใต้เพื่อการผลิตยางรถยนต์เพื่อรถ EV เพื่อการใช้ยางพาราที่เพิ่มขึ้นให้ประเทศไทยได้มีอนาคตกับอุตสาหกรรมใหม่ที่เกาะติดกับกระแสของโลกได้ ทั้งหมดนี้คือนโยบายของพรรคก้าวไกลเพื่อการเปลี่ยนแปลงเพื่อการเมืองดีเพื่อปากท้องดีและประเทศไทยที่มีอนาคตขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณ
สิริกัญญาตันสกุลจากก้าวไกลครับ
รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ